เอโยสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Mow The Lawn หรือจำลองการตัดหญ้านั่นเองท่านผู้ชมฮะเมื่อสุลต่านอย่างผมนั้นถึงเวลาที่ตกอับนะครับมันก็ต้องมีกันบ้างเลยนะใช้เงินเติม Robux ไปขนาดนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสารที่ผมใช้เงินเติม Robux จนเยอะเกินไปเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆด้วยแล้วกันนะคลิปนี้ขอสัก 2,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นหาเงินมาเติม Robux ต่อด้วยแล้วกันท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนเลยท่านผู้ชมฮะว่าวันนี้นะครับ BennySz จะรับบทบาทเป็นพนักงานตัดหญ้านะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยอาชีพไหนมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะเป็นคนรวยหรือคนจนนะครับจงจำคำนี้ไว้ซึ่งวิธีการเล่นของเจ้า map นี้ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นง่ายๆนะครับเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยเราก็เจอในเรื่องของทุ่งหญ้าสวรรณาอยู่ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมฮะตรงนี้เนี่ยมีในเรื่องของกระเป๋าของเราฮะกระเป๋าเราเนี่ยมีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็เครื่องขุดหญ้าซึ่งสามารถซื้อได้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนะเครื่องตัดหญ้าแบบ golden ท่านผู้ชมฮะราคา700 Robux เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะมาถึงจะเทพทรูนี่มันก็กระไรอยู่อันนี้เป็นถังน้ำมันเหรอโอเคเจ้าเกมนี้มีถังน้ำมันด้วยฮะแล้วก็ช่องสุดท้ายเป็นร้านค้าโอเคท่านผู้ชมฮะดูหลักๆแล้วเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้หากคุณกำลังมองหาร้านขาย Robux ที่สุลต่านอย่างผมนั้นไว้วางใจก็นี่เลย Maru Shop ร้านบริการขาย Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีดีที่บริการกด game pass map ต่างๆนั้นรวดเร็วทันใจภายใน 15-30 นาทีร้านดีๆแบบนี้ BennySz แนะนำ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าของเราท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบเริ่มต้นนะท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าสภาพมันเนี่ยไม่ค่อยจะเรียกว่าเครื่องตัดหญ้าสักเท่าไหร่นะแต่ก็น่าจะใช้งานได้ใช่ท่านผู้ชมฮะมันใช้งานได้อยู่นะและพอเราตัดหญ้าท่านผู้ชมฮะเราจะได้เงินมาที่มุมซ้ายตรงนี้เลยก็คือไม่จำเป็นจะต้องเอาไปขายเลยถูกไหมแต่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่มันลดลงก็คือในเรื่องของน้ำมันท่านผู้ชมฮะดูที่มุมขวาท่านผู้ชมน้ำมันผมค่อยๆลดแบบรวดเร็วมากเลยใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดโอ้เดี๋ยวนะสามารถที่จะตัดต้นไม้ได้ด้วยเหรอโอ้แล้วตรงนี้มีเงิน drop มาได้เงินมา180 190และเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะตอนนี้น้ำมันหมดถ้าเกิดผมกด buy ตรงนี้โอ้มันจะเป็นการซื้อแท้งน้ำมันเหรอก็คือเราจะสามารถเก็บน้ำมันได้เยอะขึ้นนั่นเองถ้าเกิดเราซื้อแท้งน้ำมันตรงนี้นะและตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันฮะ gas station นะโอเคมาเติมน้ำมันโดยการกด E ค้างไว้แล้วก็กลับมาตัดหญ้าต่อเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีไข่เหรอมีไข่มดด้วย ไข่มดแล้วโอ้ เราสามารถเปิดไข่โดยการมาหาไข่มดโอ้ยตัวแรอยู่ตรงนี้เองผมได้เจ้ามดสีฟ้ามาท่านผู้ชมฮะเป็นระดับ common และเราก็กดใช้งานมาเลยซึ่งมันมี status ด้วยท่านผู้ชมฮะ Attack 0.6 ต่อ 10 คืออีหยังแล้วก็ Walk Speed 10/50 แล้วก็ Damage 1ท่านผู้ชมฮะอันนี้มันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะแต่ก็โอเคแหละอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีมาท่านผู้ชมฮะตัดหญ้ากันต่อแล้วนี่เราสามารถที่จะทำลายสิ่งอื่นนอกจากหญ้าได้ด้วยนะและเมื่อทำลายเสร็จเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของเงินกับทองมาท่านผู้ชมฮะและนี่คืออะไรอ่ะอ๋อ โอเค อันนี้ต้องซื้อฮะราคา 99 Robux ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ เรายังจะไม่เทพทูก่อนนะท่านผู้ชมฮะดูก่อนว่ามันจะเล่นยากหรือเปล่า และนี่ฮะเราได้เปิดไข่ฟรีอีกแล้ว ได้ในเรื่องของ common มาท่านผู้ชมอ่ะเดโมสีแดงแล้วก็เปิดต่อเลยเพราะว่าเราเจอ 2 ฟอง ได้ common อีกแล้วท่านผู้ชมฮะได้มดตัวสีขาว เราสามารถใช้สัตว์เลี้ยงเริ่มต้นได้แค่ 2 ตัวท่านผู้ชม ถ้าเกิดอยากใช้ได้มากกว่านี้ก็ต้องเติมสินะ โอเค เดี๋ยวนะน้ำมันหมดอีกแล้ว ผมคิดว่าเดี๋ยวผมนั้นจะ <laughs> เทพทูนิดหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชมฮะเรามาที่ game pass เลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะ game pass เจ้าแบบนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่ฮะเริ่มจาก Double Speed ฮะคูณ2 Speed ราคา 200 Robux อันนี้ก็หวดมาก่อนเลยฮะท่านผู้ชมราคาไม่ได้แพงอะไรมากขนาดนั้นนะ ซื้อมาเลย แล้วก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะคูณ 2 สัตว์เลี้ยงฮะใช้สัตว์เลี้ยงได้อีก 2 ตัวถูกไหมราคา 350 Robux อันนี้ก็แลดูจะคุ้มค่านะครับราคาไม่แพงนะสำหรับเจ้า game pass แบบนี้นะและก็ถัดไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคลายแมสของ game pass ของเจ้า map นี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเครื่องตัดหญ้าสีทองนั่นเอง ราคา 700 Robux นะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าสีทองนะ ผมเห็น damage มันแวบๆตะกี้นี้ 1 billion เลยท่านผู้ชมฮะ และก็ที่สำคัญที่สุดฮะสำหรับเจ้าเกมแนวนี้ผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ Infinity Tank นะฮะ หรือว่าถังน้ำมันไม่จำกัดนั่นเองท่านผู้ชมราคา 800 Robux ก็อาจจะแรงไปนิดนึง แต่ก็พอรับได้ท่านผู้ชมสำหรับ 800 Robux และก็ท้ายสุดของ game pass นั่นก็คือ Double Money ฮะ เงินคูณ 2 ราคา 400 Robux ท่านผู้ชมก็จัดมาก่อนเลย เอาล่ะ ตอนนี้ผมน่าจะซื้อ game pass หมดแล้วท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ใช้งาน game pass มาหมดแล้วถูกไหม แล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือรถตัดหญ้าแบบ golden เหรอ โอ้ มันโหดมากท่านผู้ชมดูสิ มันสามารถที่จะไถหญ้าได้แบบท่านผู้ชมฮะ ใช้คำว่าไถหญ้าด้วยนะ มันสามารถที่จะตัดหญ้าได้แบบง่ายดายมากท่านผู้ชม แล้วดูสิ ต้นไม้หรือสิ่งกีดขวางที่อยู่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอดเลย เจ้าหมอนี่มันไวกว่าผม เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมได้เหรอ โอเค ดูกันว่าจะได้อะไร ได้ common อีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ เปิดกันต่อ เปิดกันต่อ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปเปิดไข่ก็ได้ดิ เรามาหาไข่ฟรีตาม map เอาก็ได้นี่ เดี๋ยวนะ แต่ผมสามารถที่จะปลดล็อก next world ได้แล้วท่านผู้ชมฮะก็คือดินแดนถัดไป ไปเลยฮะ อันนี้เป็นดินแดนทะเลทรายอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ต้องทำให้ครบ 100%ตรงนี้ โอเค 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 พอจะเข้าใจวิธีการเล่นแล้วท่านผู้ชมฮะ อันนี้คือดินแดนทะเลทรายเหรอ โอเค ตรงนี้มีต้นกระบองเพชรนะโอ้โห มันง่ายมากเลยท่านผู้ชมฮะ และนี่คือต้นกระบองเพชรสีทอง อุ้ย เดี๋ยวนะ ได้ไข่มาเหรอ ได้ไข่แบบอารมณ์เหมือน rainbow เลยท่านผู้ชมฮะ และสิ่งที่ผมได้ก็คือตัว rare ท่านผู้ชมฮะ เจ้ามดช็อกโกแลตนั่นเองนะ หน้าตาน่ารักพอสมควรเลยนะเนี่ย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 7,300 7,300 สามารถที่จะโอ้เดี๋ยว แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมทำไมไข่ราคามันแพงจังเลยอะแต่นี่ฮะมันมีไข่แบบ Robux ด้วยราคา 99 Robux แล้วก็ 800 Robux เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีไข่ฟรีเก็บไข่ฟรีมาแล้วก็ตรงนี้ไข่ฟรีได้เปิดอีก 2 ฟอง ตรงนี้ก็ไข่ราคา 199 Robux เหมือนกัน ไข่ Robux มันน่าจะราคาเท่ากันหมดถูกไหมโอเคท่านผู้ชมฮะผมจะลองตัดสินใจเปิดมันสัก 1 ฟองดูแล้วกันนะ ราคา 800 Robux ถือว่าเป็นไข่ Robux ที่แพงมากๆนะครับ มาหวังว่ามันจะคุ้มค่ากับเรานะครับ ราคา 800 Robux และเรียบร้อยฮะ เปิดมารู้สึกว่า โอ้โหเดี๋ยวนะตาลายมากเลย Epic โอ้โห ระดับ Mythic อยู่ข้างๆคริสต์มาส Ant ฮะท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่มันคริสต์มาสแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะมันเพิ่งจะกลางปีอยู่เลยเลเวล 83 damage 164 คุ้มไหมท่านผู้ชมฮะ คุ้มหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนะมีอัปเกรดด้วย สามารถที่จะอัปเกรดในเรื่องของสัตว์เลี้ยงเราได้ด้วยท่านผู้ชมฮะอัปเกรด damage ได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวนะจะอัปเกรดแต่ละขั้นนี่คือราคาเป็นแสนเลยเหรอ โอเค ผมใช้สัตว์เลี้ยงได้ 4 ตัว โอ้โห เดี๋ยวนะ กลับมาตัดหญ้ากันต่อ แล้วเดี๋ยวนะ ไอ้สีม่วงๆนี่คืออะไร โอ้ ได้ไข่อีกแล้วท่านผู้ชมฮะ ว้า ได้แต่ตัว common แล้วก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะปลดล็อกดินแดนถัดไป เราก็ต้องเก็บหลอดตรงนี้ให้ครบ 100%หรือว่าตัดหญ้าให้ครบ 100%นั่นเองท่านผู้ชมฮะ บอกได้เลยครับว่า easy ตรงนี้มีไข่ฟรี อ่ะ แย่งหน่อยแล้วกันนะ มาแล้วฮะ ดินแดนถัดไปฮะ Winter โอ้โหเดี๋ยวนะ จากทะเลทรายมุ่งหน้าสู่เยือกเย็นแบบนี้ แล้วไข่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันทำไมไข่มันราคาแพงจังเลยท่านผู้ชมฮะ แต่ก็ไม่แน่ท่านผู้ชมฮะ ผมคิดว่าตัวเกมเนี่ยเขาอาจจะออกแบบมาให้เรานั้นหาไข่ฟรีเป็นหลักมากกว่านะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะ และเรียบร้อยฮะ เราสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนถัดไปได้แล้วฮะ Magic Forest เหรอ ดินแดนแห่งเวทมนต์อ่ะ มาท่านผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอดูในเรื่องของดินแดนก่อนท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมโอ้เดี๋ยวนะ มันมี World 1 แล้วก็ World 2ท่านผู้ชมฮะ มี World 1 World 2 ด้วยเหรอ แล้วมี World 3 ด้วย โอ้โห มีทั้งหมด 30 โซนท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมเพิ่งจะปลดล็อกมา 4 โซนเหรอ เดี๋ยวนะปลดล็อกมันน้อยจังเลยอะ่ะทำไมโซนมันเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวนะผมจะไปสุดดีไหมหรือผมจะไปแบบ simple simple แบบน่ารักน่ารักก่อน คือถ้าเกิดจะเล่นแบบ 30 ดินแดนในคลิปเดียวเนี่ย แลดูจะเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะ มันจะโหดเกินไปไงท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ผมมีเงิน 450,000ท่านผู้ชมฮะ พูดเป็นเล่นไปเงินผมเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย มาท่านผู้ชมเราปลดล็อกดินแดนถัดไปกันต่อเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะ Volcano ท่านผู้ชม ดินแดนแห่งภูเขาไฟนั่นเองท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะผมก็มาไวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะในคลิปนี้เดี๋ยวเก็บสักล้านหนึ่งเนี่ยมาลองเปิดไข่สายฟรีดูเอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้อ๋อนึกว่าไข่อะไหนๆก็มี1.5 ล้านแล้วลองเปิดไข่ดีไหมเอาไข่ราคา 900,000 เปิดมาสัก1ฟองท่านผู้ชมขอในเรื่องของ Epic ได้ไหมอยากได้ตัว Epic โอเคอย่างน้อยก็ได้ Epic นะครับเพราะว่ามีตัว rare ด้วยไงท่านผู้ชม เฮ้ยหรือมันไม่มีมันมี Epic อย่างเดียวนี่อ๋อมี rare ด้วยท่านผู้ชมฮะแต่ Epic โอกาสออก 60% แล้วก็ Mythic โอกาสออก 20% แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ damage 1,300 เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเจ้าคริสต์มาส Ant ที่ผมซื้อมาด้วย Robux ราคา 800 Robux เนี่ยมัน damage แค่160 โอเคเลยอ่ะโอเคฮะโอเคโอเคไม่ว่ากันอย่างนี้ก็ได้เหรอแล้วเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะโอเคอัปเกรดตรงนี้โอ้โหอัปเกรดทีละเป็นล้านเลยเหรอก็คืออันนี้เป็นการอัปเกรดเพิ่ม damage ท่านผู้ชมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะตัดหญ้าได้แบบง่ายดายอยู่แล้วนะเพราะว่าผมมีเจ้าเครื่องตัดหญ้าที่ damage 1 billion เลยไงท่านผู้ชมฮะ มาท่านผู้ชมฮะ Candy Land ครับดินแดนถัดไปดินแดนนี้เนี่ยผมว่าเหมาะกับน้องมดผมมากแล้วตอนนี้มดผมน่าจะชอบดินแดนนี้แล้วโหเดี๋ยวนะไข่ราคาแพงขึ้นแบบ <laughs> โอ้ แพงขึ้นมากๆเลยอะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเก็บเงินมาเพื่อเปิดไข่ดูนะครับคือตอนนี้เนี่ยเงินผมมีไว้แค่น่าจะเปิดไข่แล้วถ้าเกิดคนปกติเล่นสายฟรีทั่วไปเนี่ยเงินน่าจะเอาไปอัปเกรดในเรื่องของรถตัดหญ้าหรือไม่ก็อัปเกรดในเรื่องของโอ้ ระดับ mythic อยู่ข้างๆเลยอะโอ้ได้ Bee Ant มาทำไมมัน <laughs> แปลกๆโอ้โหแต่ damage 2,600ท่านผู้ชมฮะยิ่งมาไกล damage ยิ่งเยอะเอาตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้มาแทนคือผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดคนที่เล่นสายฟรีเนี่ยเขาอาจจะต้องเอาเงินไปอัปเกรดในเรื่องของถังน้ำมันหรือไม่ก็เครื่องตัดหญ้าถูกไหมแต่ผมเนี่ยซื้อในเรื่องของ game pass รถตัดหญ้าแบบสีทองมาแล้วนะครับแล้วก็ซื้อ Infinity Tank มาแล้วด้วยก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 อู้ ไข่ฟองนี่มันหายากใช่หรือไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะขอ mythic ได้ไหม mythic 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 วู้มาท่านผู้ชมฮะเราได้ mythic มาครับอันนี้ damage น่าจะจัดจ้านแน่นอนสำหรับโซนนี้ damage 64,000โอ้เยอะมากๆเอาตัวนี้ออกเลย โอ้เดี๋ยวนะเลเวล 60,000 เลยเหรอทำไมเลเวลน้องเยอะจังเลยอะ ไปครับท่านผู้ชมดินแดนถัดไปฮะ Toxic ครับแล้วก็ไข่ที่นี่ราคา29ล้านโอ้โหทำไมไข่มันราคาแพงจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ฟรีโอ้โหเดี๋ยวนะทำไม epic มันเยอะจังเลยไข่ฟองนี้แต่เราต้องได้ mythic Ruby Ant อาฮ่า damage น่าจะโอ้โห180,000ท่านผู้ชมฮะ damage 180,000เลยเหรอเอาตัวนี้ออกโอ้โหเลเวล170,000เดี๋ยวนะทำไมเลเวลมันเยอะจังเลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้โอ้ถังสีทองแล้วก็ตรงนี้ท่านผู้ชมมีไข่อีกแล้วไข่แบบ golden เหรอเดี๋ยวนะโอ้โห mythic เพียบแต่ไม่ epic เยอะด้วยอ่ะอุ้ย legend อู้ Sky Ant เป็นระดับ legend โอ้โหเดี๋ยวนะเลเวล 750,000ท่านผู้ชมฮะ damage 760,000โอ้โหโว้เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะมันเยอะมากๆเลยคือบอกได้เลยครับว่าเก็บไข่สายฟรีเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเปิดไข่อะ <laughs> แล้วมาหาไข่ที่มัน drop เอาแบบฟรีๆเนี่ยดีมากๆเลยอะ โอ้เดี๋ยวนะผมปลดล็อกไวจังเลยท่านผู้ชมฮะไปสู่ดินแดนถัดไปแล้วเหรอเดี๋ยวนะที่นี่มีไข่ฟรีหรือเปล่า <laughs> ขอดูก่อนนะว่ามีไข่ฟรีไหมดูแล้วไม่น่ามีอะไหนก็ไหนๆละ Golden Egg ครับ เปิดไหม Golden เหรอ โอกาสออกระดับ Legend 8% หวังว่าเราจะได้ Legend นะมาเมื่อกี้เรายังได้ Legend เลยนะครับและอันนี้ได้ Mythic ก็ยังดีฮะ Diamond Ant ครับผมซึ่งเลเวลน่าจะเยอะถูกไหมเพราะว่าเรามาดินแดนใหม่แล้วไงเลเวล 380,000 โอ้น้อยกว่าที่คิดนะตอนแรกนึกว่าจะเลเวล1ล้านเลยแต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะอย่างน้อยมันก็ damage เยอะกว่าตัวที่ผมใช้ก่อนหน้านี้แล้วกัน <laughs> เรายิ่งไปดินแดนใหม่ๆเนี่ยตัวก็ยิ่งโหดขึ้นท่านผู้ชมฮะและแน่นอนเลยตอนนี้ผมก็ยังตัดหญ้าแบบค่อนข้างที่จะง่ายดายหรือสามารถ one shot ได้เลยท่านผู้ชมฮะดูสิ โอ้แป๊บเดียวแล้วท่านผู้ชมฮะปลดล็อกอีกแล้วเหรอ The Beach หรือว่าชายหาดนั่นเองท่านผู้ชมฮะมาสู่ดินแดนนี้ไหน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 2 billion เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะดินแดนนี้มีไข่ฟรีไหมฮะโอ้นี่ไงไข่ฟรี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 แบบนี้มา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 เราขอของดีจากไข่ฟองนี้ได้ไหมหวังว่าจะได้อย่างน้อยก็ mythic แล้วนะถ้าเกิด epic ออกมามันจะไม่ค่อยคุ้มไงท่านผู้ชมฮะเลเวล560,000โอเคแหละ <laughs> อย่างน้อยก็เลเวลเยอะขึ้นมาแบบเรื่อยๆแล้ว โอเคท่านผู้ชมฮะนี่คือ farmland เหรอ farmland นี่คือโซนที่ 10 ของโลกที่1ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะปลดล็อกมาถึงโซนที่ 10 ได้แล้วท่านผู้ชมฮะแหมมันแป๊บเดียวเองนะผมเล่นไปประมาณ 20 นาทีแล้วตรงนี้ farmland แน่นอนเลยว่าต้องมีรถไถโอ้สามารถที่จะ one shot รถไถได้เหมือนเดิมเลยอะแล้วก็ที่นี่ไข่น่าจะราคาโอ้โหนั่นไงท่านผู้ชมราคาแพงเหมือนเดิมเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะไข่ฟองนี้น่าสนใจราคา4 billion จะเปิดดีไหมหรือจะเปิด Lucky Egg ดี Lucky Egg เนี่ย10 billion ท่านผู้ชมฮะโอกาสออก legend 20% เลยนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็น mythic หมดเลย 80% อ่ะลองเปิดมาดูท่านผู้ชมฮะไหนๆก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วก็เอามาเปิดไข่แล้วกันเราขอ เราเกือบจะได้ legend แล้วอะได้ Ruby Ant มาอีกแล้วท่านผู้ชมฮะเจ้าตัวนี้อู้เลเวล 1,400,000 เลเวลเยอะมากๆเลยเนี่ยโอเคโอเคแต่ผมคิดว่าสัตว์เลี้ยงมันก็ไม่น่าจะช่วยอะไรผมมากถูกไหมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันใช้คำว่าไงเนี่ย attack ก็คือไปโจมตีให้แล้วก็ walk speed walk speed เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวผมหรือว่าตัวมดนะแล้วก็ damage เนี่ยน่าจะเพิ่มในเรื่องของตัวผมด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ และเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนที่ 2 ได้แล้วหรือว่าโลกที่ 2 นั่นแหละท่านผู้ชมอ่ะไปโลกนี้เลยแล้วกันนะและมาสู่โลกที่ 2 ตรงนี้ก็มีไข่ให้เราเปิดเช่นกันซึ่งพอเรามาโลกที่2เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูนะเราได้สกุลเงินใหม่ครับสกุลเงินเงินสีม่วงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นการรีสกุลเงินไปเลยอย่างเงี้ยหรอแล้วก็ต้องมานั่งเปิดไข่กันใหม่ซึ่งเราก็ยังฟาร์มได้แบบง่ายดายอยู่ไหมจะบอกว่าง่ายดายก็ไม่เชิงท่านผู้ชมฮะเพราะว่าดูสิสิ่งกีดขวางเนี่ยมัน damage เยอะมากๆเลยแต่ประเด็นก็คือทำไมที่ตัดหญ้าผมไม่สามารถที่จะ one shot ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีไข่ฟรีอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วผมมาดินแดนใหม่มันก็เลยเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องตัดหญ้าให้ผมกลายมาเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบเริ่มต้นแล้วก็แท้งน้ำมันผมมันก็เปลี่ยนด้วย <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไม่สามารถที่จะ one shot ได้ใช้นี้มาฮะแหมมาเปลี่ยนของเราซะงานผู้พัฒนาเกมเนี่ยดูสิท่านผู้ชมฮะตามหลักแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ครับสามารถ one shot ได้เหมือนเดิมถูกไหมแต่เดี๋ยวก่อนตัว common ที่เปิดมาตะกี้นี้เลเวล1,800,000เลเวลเยอะไปไหนเนี่ยเลเวลยิ่งเยอะ damage ก็ยิ่งเยอะขึ้นท่านผู้ชมฮะตีกลมๆง่ายๆเลยแล้วกันนะปลดล็อกดินแดนถัดไปท่านผู้ชมฮะ Food Land นะครับ มาสู่ดินแดนอาหารอย่างนั้นเหรอมัน food ตรงไหนเนี่ยมันคืออะไรอะต้นข้าวบาเล่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สีทองคืออะไรอ๋อสิ่งของนึกว่าไข่โอ้โหตอนแรกนึกว่าไข่สีทอง โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยผมเดินทางมาสู่ดินแดนที่ 20 แล้วก็เรียบร้อยฮะสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนที่ 20 เพื่อที่จะไปดินแดนไม่ใช่ไปดินแดนท่านผู้ชมฮะไปโลกที่ 3 ได้แล้วนะครับตอนแรกเนี่ยกะว่าจะปลดล็อกแค่ 10 โซนก็พอในโลกแรกนะครับแต่เล่นไปเล่นมามันติดมือไงท่านผู้ชมฮะมันสนุกดีนะแล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะสามารถปลดล็อกทั้งหมด 30 โซนได้ในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะคิดว่าอย่างนั้นไหมและตอนนี้มาแล้วครับท่านผู้ชมโลกที่ 3 มาพร้อมกับสกุลเงินใหม่แล้วก็ใช่ไหมมันรีให้ผมอีกแล้วมันรีกลายมาเป็นรถคันแรกเริ่มต้นอีกแล้วท่านผู้ชมฮะโอเคงั้นผมกลับมาใช้อันนี้แล้วก็อ่ะ infinity แต่ความยากก็คือเราจะหาเงินได้ยากขึ้นท่านผู้ชมฮะดูอย่างอันนี้ท่านผู้ชมฮะ mega car ครับเลือด 20 trillion ท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวนะคือตอนนี้ผมยังตัดหญ้าแบบสบายๆนะแต่ว่าดูสิท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะโจมตีแบบสบายๆได้คือผมคิดว่าผมจะเน้นตัดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีไข่ฟรีซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่ผมก็เริ่มไม่แน่ใจท่านผู้ชมฮะว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูสิเลือดมันลดช้ามากเลยผมไปตัดหญ้าต่อดีกว่านะตอนนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะ one shot ต้นหญ้าได้แบบง่ายดายอยู่นะมันค่อนข้างที่จะ easy มากเลยและปลดล็อกดินแดนโซนที่ 22 ถูกไหม Mushroom ฮะ Kingdom มาดินแดนนี้โอ้โหมีไข่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตรงนั้นไม่ใช่ไข่ฮะตรงนี้40 trillion ท่านผู้ชมฮะ mega mushroom ฮะโอ้โห พอเลยฮะพอเลยไม่ไหวท่านผู้ชมฮะ damage สัตว์เลี้ยงผมมันก็ไม่ได้เยอะมากไงแล้วก็ damage รถตัดหญ้าผมมันก็ไม่ได้เยอะมากเช่นกันซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่ามาดินแดนใหม่ก็สกุลเงินใหม่นะครับก็มาเปิด 4,500 ดูซิว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะครับได้ในเรื่องของเจ้าตัว rare มาแต่เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ damage กันท่านผู้ชมฮะว่า damage จะจัดจ้านขนาดไหน damage ที่ได้มาท่านผู้ชมฮะ damage ที่ได้มาคือ1 trillion เจ้าตัวนี้ฮะ Ice Cream Ant ครับเลเวล10 ไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะเลเวล1 trillion หรอเพราะว่ามันเขียนว่า 1000B อ่ะโอ้ทะลุโลกมากๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ฟาร์มแบบ easy อยู่ดีนะ <laughs> มันก็ยังฟาร์มยากอยู่อะแล้วก็เจ้า map นี้เนี่ยมี rebirth ด้วยนะครับก็คือเขาต้องการที่จะให้เรานั้นตัดหญ้าครบ 100 billion ต้นหญ้าอย่างนั้นเหรอแล้วก็ปลดล็อกดินแดนทั้งหมดนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถ rebirth ได้นะครับซึ่งพอเรา rebirth เนี่ยเราจะได้ในเรื่องของ Royal Egg มาตรงนี้ฮะท่านผู้ชมเป็นไข่แบบ Royal นะแล้วก็คูณจาก 2 กลายเป็น 2.1 อันนี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะผมสนใจในเรื่องของ Royal Egg เนี่ยมันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าท่านผู้ชมฮะตอนนี้เดี๋ยวผมขอฟาร์มแบบรัวๆก่อนแล้วกันนะเพื่อที่จะไปดินแดนที่ 30 หรือว่าโซนที่ 30 ให้ได้ภายในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะคิดว่าไม่น่ายากเกินมือนะ
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมเดินทางมาถึงดินแดนที่ท่านผู้ชมโซนที่ 30 แล้วนะฮะแต่เป็นโซน 30 ที่เห็นไข่ฟรีแล้วไม่อยากจะเก็บท่านผู้ชมฮะดูนี่สิเรื่องของเจ้าไข่ฟรีนะครับ 24 QD ตีประมาณแบบโอ้โหท่านผู้ชมพักใหญ่กว่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเปิดไข่เอาก็ได้นะถ้าเกิดจะตียากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันตียากมากๆไงเอา trade มาอีกแล้วคือตอนนี้เนี่ยผมถึงดินแดนที่30แล้วใช่ไหมมันจะไม่ใช่ next world ท่านผู้ชมฮะมันจะเป็นการ rebirth แทนละซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าเป้าหมายในคลิปนี้นะครับของผมก็คือการ rebirth นั่นเองนะครับตอนนี้ 96% แล้วคือผมอยากจะเห็นสัตว์เลี้ยงใน Royal Egg นะครับว่ามันเป็นอะไรเรียบร้อยฮะผมสามารถที่จะ rebirth ได้แล้วนะครับเราจะลอง rebirth เลยดีไหมอ่ะผมลอง rebirth เลยแล้วกันนะหมับก็ให้โอเคถ้าเกิดผมกด rebirth ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่เลยถูกไหมอ่ะท่านผู้ชมฮะเรามาลอง rebirth ไปพร้อมกันดีกว่านะ rebirth ครับผม โอ้เป็นการจุติ และได้มาแล้วครับ Royal Egg ได้ <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในไข่ธรรมดาไม่ใช่เหรออะไรคือ Royal อ่ะแล้วก็ damage 360 trillion เดี๋ยวนะมันคุ้มหรือเปล่าอ่ะ <laughs> มันคุ้มไหมท่านผู้ชมฮะคือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าที่ผมพยายามฟาร์มมาตั้งนานเนี่ยเพื่อมา rebirth ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอสัตว์เลี้ยงที่ได้มาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดดูจาก status นะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้นท่านผู้ชมฮะดูสิคือมันอาจจะคุ้มแหละแต่ว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่ไงใช่แล้วท่านผู้ชมฮะเราต้องเริ่มต้นใหม่นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ so sad นะแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเรายังอยู่เหมือนเดิมไงแต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะถือว่าในคลิปนี้ผมทำภารกิจของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นที่สนุกดีท่านผู้ชมฮะสนุกสนุกฮะถือว่าเอามาฆ่าเวลาได้สำหรับเจ้า map แนวนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นเจ้า map นี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.